โถส้วมผู้ยิ่งใหญ่แห่งสุขา สี่ห้าศูนย์ ตอนเพิ่มพูนประสบการณ์ที่ต่างประเทศ
ว้าว พรุ่งนี้จะได้ไปญี่ปุ่นแล้ว เย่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 
ว้าวข้าไปด้วยสิ
เจ้าเป็นโถส้วมดิ
แล้วยังไงวะนี่ข้าช่วยเองมาเยอะมากๆเลยนะเจ้าไม่คิดใช้ข้าไปเลยหรือไงเงี้ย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 
โอ้ยเดี๋ยวน้องก่อนน้ำท่วมกระเด็นหมดแล้วอีอู้แหวะเอ้ย
เงี้ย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  เงี้ยเงี้ย
โยนไว้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เยี่ยมเลยมาถึงสนามบินตั้งแต่เช้ามืด
เราขอต้องเช็คอินเปิดแล้วเราค่อยไป
ถ้าจะให้ดีไปรอเลยก็ได้นะเดี๋ยวไปรอเช็คอินสักครู่กัน
ว้าว
เช็คอินเสร็จเรียบร้อยเราเดินขึ้นเครื่องไปได้เลยนะ โอ้ไอ้น้ำเกาะเต็มกระจกเครื่องบินไปหมดเลย
จริงมากจนข้าอยากพ่นน้ำลาดให้เลย
โอ้ยไม่ต้องเว้ย
ว้าข้าหยอกเองเล่นไว้
เออตอนนี้กำลังจะ take off แล้วแหละดูสิ
เริ่มเดินทางแล้วเย่เย่
ต่อมา
ต่อมา
ระดับความสูงลงสู่ท่าอากาศยานนานาชาติที่นาริตะครับ คาดว่าใช้เวลาจากนี้ประมาณ
รู้สึกได้เลยว่ากำลัง landing
สี่สิบนาทีครับสภาพอากาศที่สนามบินท้องฟ้ามีเมฆมากและมีฝนตกครับ
ใช่แล้ว
อุณหภูมิ แปด องศาเซลเซียส
โอ้นี่ไงสนามบินนาริตะ
ขึ้นรถไฟเคเซเข้าเหมือนได้เลย
โอ้จริงด้วยว่าแต่คนละหกร้อยบาทเลยเหรอแพงกว่า Airport Rail Link อีก Airport Link แถวบ้านเราคนละสี่สิบห้าบาทเองนะ
เออจริงเว้ยแต่รถไฟก็ดูไฮเทคนะดูดี
ก็ใช่ไงเออเอาเถอะถือว่าให้ค่าประสบการณ์ที่หาไม่ได้ที่ประเทศไทยแล้วกันนะ
เออก็จริงด้วยสิอ่า
ในเมืองโตเกียว หิวแล้วว่ะเดี๋ยวไปสั่งอาหารก่อนนะ
โอเค
こんばんはโทริยากิฮาตาริมิซูบิชิอาชิบะนาริตะโตเกียว โอเคกลับมาพร้อมอาหาร
แล้วน้ำล่ะ
ลืมไปสนิทเลยเดี๋ยวกลับไปสั่งก่อน ฮอกไกโดโอซาก้าโตเกียวบานานะ นี่ไงได้มาแล้วนมกล้วยปั่นฮอกไกโด
สุโกย งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อชาเขียวก่อนนะ
โอเค
อิชิตันโออิชิเดสอาอาคิระโตะโกไซมัส
อิตาดากิมัส
อิตาดากิมัส
โอ้ยอร่อยมากเว้ย
很好吃
อืมกินเสร็จแล้วไปเดินชมบรรยากาศกันเถอะ
มาบูนมาบูน
หลังจากเที่ยวเสร็จ ได้เวลากลับประเทศไทยแล้วล่ะ
โอ้โห บนเครื่องบินนี่โยกแยกซะจริงเกิดอะไรขึ้นนะ
สิ่งที่เจอนี่คือหลุมอากาศครับการเปลี่ยนแปลงกระแสการไหลของอากาศอย่างฉับพลัน
ข้าไม่ไหวแล้วข้าขออ้วกนะ
ไม่ยา
<laughs>
เครื่องกำลังจะร่วงแล้ว